ฮัลโหลฮัลโหลค่ะทุกคนคุนะคะวันนี้นะคะก็ไปงานดินเนอร์มาของมิชช u นเว e ร์ e ซึ่งข้างในเขาจะมีดนตรีเป็นวงแจ๊ดทุกคนอะ่เต้นลืมไปเลยนะคะว่าใส่ส้นสูงเต้นแบบโอ้โหสนุกมากทุกคนฮ i าเอพ y o n นขอบคุณค่ะวันนี้มาอัปเดตนะคะงานเมื่อกี้สนุกมากเต่เสียดายไม่ได้ถ่ายสตอรี่เพราะว่าตอนแรกที่เออคือคือ,อตอนแรกงเดีย คือตอนแรกขึ้นบันไดไปใช่ไหมคะแล้วทีนี้เขาก็จะต้องมีแบบผ่านเหมือนเป็นผ่านกล้องหลายๆตัวก่อนที่จะเข้าในห้องที่แบบเขาเต้นเต้นกันไปทีนี้อนาถือทั้งโ้สทั้งกระเป๋ามาก็เลยกลัวไม่สวยนะคะก็เลยฝากไปที่พี่สตาฟคนหนึง่งพอเราผ่านตรงไลฟ์ไปเสร็จแล้วใช่ไหมคะพอเข้าห้องไปปุ๊บก็คือเต้นอย่างเดียวจนลืมไปเลยว่าเอาโทรศัพท์ไม่อยู่ที่ตัวนะคะไม่ได้ถ่ายสตอรี่หรือว่าอัดบรรยากาศมาให้ทุกคนชมเลยแต่จะบอกว่าสนุกมากแล้วก็รู้สึกอ j นจอยมากๆเลยนะคะไม่ได้เต้นแบบนี้มานานมากก็ ทุดเด็ดันค่ะมาให้มาให้หายคิดถึงกันนะคะแล้วก็ให้อนา,ายคิดถึงทุกคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะคุณได้คิดถึงมากเลยค่ะพี่เอสวัสดีค่ะเป็นไงบ้างวันนี้มาในลุกปากแดงนะคะก็เป็นวันที่สําคัญวันหนึ่งถือว่าเป็นวันที่แบบเราได้รีแลกตัวเองนะคะก่อนอีกประมาณสองวันเนอะวันที่พีดิมแล้วก็วันไฟนนลนะคะใกล้แล้วนะคะทุกคน สนุกมากมากเลยทุกคนตอนซ้อมจะบอกว่าตอนซ้อมอ่ะก็คือแบบพยายามแบบใส่ผ้าใบมากเ,เพราะถานอมเท้านะคะจะได้แบบเออไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดอะไรแต่ตอนเต้นคือลืมไปเลยว,ว่าใส่หกนิ้วนะคะสุดยอดจริงๆรุ้นมากตอนลงจากรถทุกวันคือวันไฟนอลนะคะวันนี้คือทุกคนลากลาตียาวหมดนางงามมีแปดสิบคนนะคะท้าปากแดงไปแล้วเจ็ดสิบแปดคนงงมากอัน้าคือหนึ่งในนั้น ขอบคุณค่ะภูมิใจมากเพราะพ่ะรู้สึกวันนี้รู้สึกเต็มที่มากรู้สึกเต็มที่กับเส้นทางมิชชันเนอร์สมากๆเลยนะคะแล้วก็ภูมิใจที่ตัวเองได้เป็นตัวเองบนเส้นทางเนี่ยแบบเป็นเส้นทาง,งความฝันนะคะภูมิใจมากๆเลยก็บอกงว่าทุกคนจะมวนม้วนสนุกกับแอนนานะคะโอ้ดูกัน6,000คนตอนนี้เป็นตอนเสสายของทุกคนใช่ไหมคะขอบคุณค่ะเรือเอาแรงมาจากไหนดีมากทุ่มสุด ตัวคะ่ะเอาแรงขุดทั้งหมดมาจากแรงในอนาคตเอามาใส่นี่ให้หมดเลยะคะ่ะอนาคตหน,น,น้าๆนะคะไม่ใช่อนาคตบนไฟนอกลงจากรถคือกรี๊ดมากทุกสาวเสิร์ฟลงจากรถก็คือเต้นเลยนะคะเราเป็นนิโอลีนเป็นเมืองแห่งดนตรีนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเต้นแบบเต้นรับเลยแอนนาเต็มที่ทุกวันเลยขอบคุณมากค่ะทุกคนพรุ่งนี้วันที่สิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่โอ้ยสี่วันเองทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเลยนะคะแอนนาอยู่ที่นี่มาทิตย์หนึ่งแล้วก็ S <S ใชค่ะโอเคทุกคนก็ตอนนี้ hi, ลูกเม็ด <Anna. S 1> hi i, I live now uh? i live now oh, okay, okay, ก็เดี๋ยวตอนนี้อนนาก็กำลังจะ ปแล้วนะคะเดี๋ยวไปพักผ่อนนะคะพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นช้ามาอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะซ้อมในครั้งสุดท้ายก่อนกันพิเรนนะคะก็ฝากทุกคนเป็นกําลังใจแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันนี้นะคะขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนเลย Love you guys Love you everyone Thank you so much and I'm so fun today นะคะบ y e สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดทุกกระแสฮอตในสังคมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราขอบคุณค่ะ